วันนี้มาที่วิสโก้หัวทะเลค่ะเพื่อนๆ มาตามหาร้านอาหารญี่ปุ่น ได้ยินกิติมศักดิ์มาในเรื่องของข้าวแกงกะหรี่และราเมงที่อร่อยมากๆ ก็เธอมาดูซอสแกงกะหรี่ของเขา เข้มข้น อดใจไม่ไหว เสิร์ฟอย่างกับภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นเลยอะ ราเมงเธอดูได้เยอะเนาะ หมูราเมงก็นุ่มๆนะ เส้นเหนียวหนุบหนับเลยอะรสชาติดีดี กิติมศักดิ์มาในเรื่องของข้าวแกงกะหรี่และราเมงที่อร่อยมากๆ ก็อยากชิมมานะ มาลองชิมกันดีกว่า เธอมาดูไก่ในข้าวแกงกะหรี่ ชิ้นใหญ่มากเลยอะกรอบนอกนุ่มๆอะแนะนำเลยค่ะ
แถมราคาอีกแสนถูกขนาดนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ที่วิโก้โฮเซลหัวทะเลนะคะ อย่าลืมกันนะทุกคน บ๊ายบาย